สวัสดีครับ เบ็ดบูท
สวัสดีค่ะ ไข่มุกค่ะ
สวัสดีค่ะยำค่ะ
สวัสดีค่ะแม่บุ๋มค่ะ วันนี้เรามาทำเราจะมาทำเมนูอะไรกัน
ยำกุ้งเต้น
กุ้งเต้น
นี่กุ้งสดๆเลย
อม เอ็ด
เตรียมเครื่องไว้แล้วอ่าให้
พริก
เฟซบุ๊ก
แล้ว
เป็นคนๆ
มีพริกกระเทียมหอม
เอาใส่ เฟซบุ๊ก เอาใส่
หอมจีน ใส่กุ้งลงไปเลย
ใส่ขึ้นเลย
แล้วก็ใส่เครื่องเทศนะคะ มีอะไรบ้าง
หอมพริก กระเทียม
กระเทียม หอมแดง พริก ใส่เลย อร่อยแม่เรากุ้งมันเองแซ่บตาสิ
โอ้
คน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 โอ้โหเต้นดองแดงดองแดง
เต้น กินชิมหน่อยชิม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ใส่เครื่องปรุงอยากให้แม่ใส่เครื่องปรุงก่อน อันนี้ใส่ชูรสลงไป
ใส่ชูรสลงไป หนึ่งช้อนกับหนึ่งช้อนนะ
โอ้น่ากินมาก
พริก นี่ค่ะพริก
อิด
แล้วก็พริกป่น
อืมไม่ใจใจนี่เดี๋ยว
ใส่นิดเดียวครับ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็ ถั่ว
ไม่ อันนั้นมันต้องใส่ มันก็ใส่ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วค่ะ
ก็ต้องใส่ถั่วดอกให้หมด
เพราะถั่วมันมันเสื่อมันจะสด
เอาไปสับ
โอ้ข้าวคั่วเป็นตอนเป็นตอนน่ากินน่ากิน
โอ้ย โอ้
ปลาร้านิดนึง
โอ้ปลา
เฟซบุ๊กจับไว้นะครับ
ปลาร้านิดหน่อย ใส่เล
อ๋อ
ยหนึ่งช้อนตามพอ คนเลย
โอ้ย ชุนจริง
น้ำลายไหลเลย
โอ้ย
อืม
โอ้
บุกยา บุก
กิน
เดี๋ยวแม่ทำเอง
อู้หูตัวบักไงกระเด็น ยาของน้องมันแซ่บนะ
อืม เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ กุ้งเต้น
ชิมหน่อย ชิมหน่อย ชิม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 
กินบนนี้อร่อยไหม
เทใส่เลย
ไม่ติด
เอ๊ะเอ๊ะเอ้ย
มันมีรสชาติของข้าวคั่วกับปลาร้า
ยังครับ
โอ้กระโดดนี้เลยกินตัวนี้
อุ้ยอุ้ย
<laughs>
กินตุ๊ด
กิน กินตัวน้อยๆ <laughs> เห็นบุกกล้ากินเวละ <laughs>
ตัวไหนเนี่ย ตัวไหนเนี่ยตัวไหน
เอาตัวนี้ เอาตัวนี้
ตัวน้อย
อืม
อืม
อุ้ย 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 <laughs> กุ้งเต้น
แอะ
<laughs> เดี๋ยวทายต่อกัน มาค่ะสำหรับของเด็กๆแม่ไปทำให้สุกแล้ว
ดูไหน
กินแบบสุกนะคะ ไม่ได้กินแบบดิบ
อีอีอีแบบ
อืม
อย่าโดนอย่าโดนตรงหน้ากล้อง
แบบสุก เอา
แบบ นั่นนั่นแบบ
แบบดิบสำหรับของคุณแม่
เออ
แบบสุกของเด็กๆ <laughs>
บุ บุกนั่งลง วี
เอาบุ๊กหยิบกินเป็นโจเอา
เปียอย่างไปเห็น
อ้ำเลย
ห่วง
แซ่บบ่ไข่มุก
ก้มลงไหม อ้ำนั่งกับแม่ เอาเข้าเฟซบุ๊กอ่ะ
อ้าวแม่บ่
อืมกินไปก่อน บุ๊กไปเอาน้ำเตี้ย
อร่อย ก็เผ็ดเหมือนเดิม เพราะกินอันนึงไปอีกหนึ่งอัน ข้าวก็แข็งก้อนทิ่มไว้ ปรุงแต่ง
หรือไปตักน้ำมาน้ำตรงนั้น
กุ้งเต้นแบบสุก อืม จับบอกทั่ว
เผ็ดไหมวะพี่บุ๋ม เผ็ดเผ็ด
แล้วเมื่อกี้พี่แอมกินอันนี้ไปเด็ก
มันกินแบบนี้แบบสุกเนี่ย ลูกๆอ่ะ
แข็งแข็ง
นึกว่า นึกนึกว่ากุ้งตัวใหญ่
หิน สุดท้ายแล้วต้นน้อยหน่อย
เอาเนี่ย
ทำขี้เล็บเนี่ย
กิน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 น้ำขนมอะไร กินกินกินน้ำขนม
ครับ
ก็กินน้ำขนม
เออกินน้ำก่อน ตับน้ำน้ำน้ำ
แม่ กินกินกินน้ำขนม
อืม
มันมันมัน
หยิบหยิบกุ้งแค่ตัวเดียว
โอ้ ดี
<laughs> กินกุ้งเต้นกับขนมแล้วครับตอนนี้
ชิมอีกตัวหนึ่ง ชิมอีกตัวหนึ่ง
หืม
ชิมอีกตัวหนึ่ง พ่อไม่เห็นหรอก
แม่แนวเจ๊บุก
เอา
เด้ ต้องเอาไหม ไอ้หยังวะ อย่าลืมกด subscribe
โอเค
กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงแค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย